เราก็ใส่อกไก่ลงไปก่อนนะคุณผู้ชม ใช้เฉพาะอกไก่ต้มจนกระทั่งสุก เสร็จแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆ มีเวลาก็ฉีกฝอยกว่านี้ก็ได้ แต่ฉีกฝอยมากก็จะหาว่าขี้เหนียวนะคุณผู้ชม วันนี้ใช้สลัดครีมตรามอลลี่ ใส่ลงไปสัก1ช้อนโตๆ รสชาติอร่อยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ใช้น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสง ไม่มีใครรู้สักกี่คนหรอกคุณผู้ชม ว่าถ้าเอาสองอย่างมาผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะดูน่ารับประทานขนาดไหน อร่อยมาก เสร็จแล้วก็จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากัน สลัดครีม พูดได้ประโยคเดียวนะว่าอร่อยมาก ไปใส่แซนด์วิชก็อร่อยๆนะ เอาละทีนี้คุณผู้ชมจำหมั่นโถของเราได้หรือเปล่า แกะหมั่นโถดึงกระดาษออก เสร็จแล้วก็ค่อยๆแกะหมั่นโถออก แบบนี้ ตักไส้ค่อยๆใส่ลงไป วางให้ดูสวยงาม พริกชี้ฟ้าสักชิ้นหนึ่ง แปะลงไป ผักชีจริงๆเขาก็วางข้างบนก็ได้นะ แต่สำหรับเราอะ เราชอบจิ้มลงไปในนี้ ดูสดน่ากินน่ากินแหละ นี่ชิ้นที่หนึ่ง ทำอีกสักชิ้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะว่าฉันขี้เหนียวทำชิ้นเดียว แต่จริงๆก็กะจะเหลือไว้กินเองนะ น้อยๆแล้วก็ตักไส้ไก่ใส่ แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าสักนิดหนึ่ง แล้วก็ผักชี สองชิ้น ก็เก๋นะ จัดเป็นหมั่นโถที่หน้าตาไม่เหมือนคนอื่นและที่สำคัญอร่อยจริงๆนะครับ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัว
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com